เอดึงนะพลาเขาถูปัยตรงรู้เหรอเราต้องตรงเปชี่ให้เรางานต้องมาเกียนนะฮะตรงไองไรไม่เอเราไม่เห็นหลักชื่ออันนี้ที่สมทิดจะไม่เปลี่ยนยางยูกไหม แต่ใครซีใหม่เนี่ยถ้าถ้าเป็นไอยางเส้นหนเส้นไหนที่มันโดนจาอดอกไหมอ่ะคุณเลยเออต้องเปลี่ยนมันนั้เนเนี่ยไอเส้นเนี่ยไอเส้นเนี่ยโดนจอดอกดูเลยแต่นี่ยางใหม่เลยนะนี่หนึ่งปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยอากาศมันร้อนนี่่ใสถุงมือมันจะบอกเลขสัปดาห์ก่อนนี่สิบอ่าสัปดาห์ที่สิบสัปดาห์ที่สิบ ยอาจารย์คนนี้อาจารย์ใส่อะไรฮะจุดเหลืองๆนู่นต่อไปดังนี้มีอะไรจางเนี่ยไม่ได้อยู่อยู่นอกบ้านเฮ้ยโทรมาทำไมเั้เนออะไรนื่อกลงพราะกับเข้าบ้านขอโทษนะครับเมื่อกี้เริ่มรับตองไม่ดีมากใช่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 ตกางต่อแ กนขายพิซซ่าก็ได้ขายยาตัวใบมีเรองังไงครับยาอ๋อแล้วไปที่มันด้มีาเราต้แทงเยอบสองพันกว่าเยอะ่เราไน่ติดยอ่ใก็ไม่ใาอยู่ทีเราตั้งสูตเลยนะรถเราไม่สูตริบกิบไปแล้วรถติดต่งกับติดคนไหมไม่ตดเป็นแบดังเลยครับเยวมีดังแล้วก่อนถนนนะ เล็กดี่ยังเนี่ยว่าเอายังมาใส่ล้อหน้าหูเสียงใช่ไหมคิดตอกล้อหน้าที่เทาเนี้ยรุ่งมาไม่นานนะก่อนนี้ขงผมก็เอาไปใส่แท็กซี่แต่ว่าไม่เคยเอาไปขับเองไงยังแห้งนะครับต่อต่อต่อแห้งใช่ไหม ้องขย่มันตอกไหมี้ือว่าตอแล้วกันระติแ้ววะเนี่ยสิบถึงสิบแล้ตรงมา่อแ้วดตรงาไม่ยุงอะอไตอนนี้ไงอตรงตัวนี้ดิตัวนี้ตัาไม่ใช่ตไลเหยียบอันนี้มาดิ้ก่อนเ่ยกดขนก่อน 何やら。 ไม่แค่ยืนดัทำ้วเดียองมีอักตองไปดอี่นั่นเขาหอ